พี่สาวเคยปฏิบัติธรรมมาแล้วแต่ณปัจจุบัน แต่ณปัจจุบันเขาเป็นคนยึดมั่นถือมั่นมากมีความโกรธอาฆาตมาตร้ายอยู่ในใจไม่ปล่อยวางตอนนี้เขาหกสิบกว่าพอเราพูดคำแนะนำอะไรเขาก็บอกว่ากูรู้ ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันก็เป็นอรหันต์กันหมดแล้วกราบพระโมทนากับอาจารย์ด้วยค่ะฮะ อะไรเนี่ยมาเร็วเคมเร็วกูงงมากสรุปถามหรืออะไรเนี่ย ผมบวชเจ็ดวันน้อยไปไหมครับในการบวชทดแทนคุณอ๋อไม่น้อยไปจ้ะแต่มามึงบวชเจ็ดวันไม่ได้ทดแทนบุญคุณใครได้เลยจ้ะ นี่ไม่ใช่วิธีการทดแทนบุญคุณจ้ะมึงเข้าใจผิด คนเกิดวันเดือนปีเหมือนกันชะตาชีวิตจะเหมือนกันไหมครับมึงลองพิจารณาดูสิไปหาดูสิมันจะเหมือนกันยังไง อีกคนนึงรวยเชียอีกคนนึงจนเชียมันไหนมันบอกเหมือนกันอ่ะ ในปากอาจารย์มีแบคทีเรียกี่ตัว กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆในปากกูไม่มีหมาแบบมึงอะนะ บวชเพื่อล้างบาปได้ไหมไม่มีจ้า ฟังหมอดูทำนายเรื่องภัยพิบัติทางใต้เครียดมากเลยค่ะ เนี่ยปัญหา มงคลตื่นข่าว เนี่ยมึงเชื่อหมอดูมากเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นมึงเครียดกันก่อนแล้วเครียดไปจะมีอะไรดีขึ้น หน้าที่มึงคือมีสติอยู่กับปัจจุบันถ้ามึงคิดว่าอนาคตข้างหน้าจะมีเหตุเพศภัยแบบนั้นเกิดขึ้นทำยังไง เตรียมตัว ไม่ใช่มานั่งเครียดทั้งที่เรื่องยังไม่เกิดขึ้นเลย ผมอยากศึกษาครับแต่ผมไม่มีเงินซื้อคัมภีร์ห้าเล่ม ที่ให้พระธีระเอาไหมผมได้ไหมครับไม่ได้จ้าโหลดในอินเทอร์เน็ตมีจ้า โหลดเอาจ้ามึงไม่มีตังค์แต่มึงโหลดฟรีได้จ้าโทรศัพท์มึงมีไม่ใช่เหรอถ้ามึงไม่มีมึงจะมาพิมพ์บอกกูได้ยังไงเนี่ย แอปพลิเคชันดาวน์โหลดหนังสือห้าเล่มจากพระโอษฐ์พิมพ์ไปจ้าโหลดฟรี เอามาอ่าน กูยกให้มึงไปมึงก็ไม่อ่านหรอก สันดานมึงมีข้ออ้างว่าไม่มีตังค์ ต่อให้ให้ฟรีมึงก็ไม่อ่านกูจะบอกให้สันดานอย่างมึงเนี่ย ขออนุญาตสอบถาม สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วคำสอนพระเจ้า จึงไม่มีทางลัดหรือคิดค้นหนทางที่สั้นลงและมุ่งสู่นิพพานให้ไวขึ้นครับ ฮะ ไม่เข้าใจ สองพันห้าร้อย กว่าปีคำสอนพระเจ้า จึงไม่มีทางลัดหรือคิดค้น ก็ทางที่พระเจ้าสอนนี่คือทางลัด เป็นทางเอกเป็นทางเดียว ก็นี่ไงทางลัดจะต้องทำไมจะต้องจะต้องทางไหนอีกล่ะ